5 ลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายให้คุณค่า ข้อ 1 ผู้หญิงที่ซื่อสัตย์กับแฟนของเธอผู้ชายนะคะ จะให้คุณค่ากับผู้หญิงที่ซื่อสัตย์กับเขามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังเขาสามารถที่จะไว้ใจเธอได้นะคะ เวลาที่เธอเนี่ยออกไปกับกลุ่มแก๊งเพื่อนสาวใช่ไหมคะ อาจจะมีชายหนุ่มมาขอเบอร์ ชายหนุ่มเนี่ยมาทำความรู้จักชายหนุ่มยิ้มให้ ชายหนุ่มเนี่ย flirt ให้ เธอก็จะไม่มีปฏิกิริยานะคะ เพราะเธอมีแฟนแล้ว ผู้ชายมาขอเบอร์ก็ไม่ให้เบอร์บอกว่ามีแฟนแล้ว ผู้หญิงแบบนี้ซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะ เธอรักเดียวใจเดียวนี่แหละที่ผู้ชายให้คุณค่ามากๆ แตกต่างนะคะ จากผู้หญิงที่ไม่ซื่อสัตย์พอออกนอกบ้านไปนะคะ ผู้ชายมาขอเบอร์ ผู้ชายมา flirt เนี่ย เธอก็บอกว่าเออฉันไม่มีแฟน ฉันโสดนะอะไรแบบนี้ เพราะเธอไม่ซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่ลงทุนในความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง การลงทุนในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณจะลงทุนได้เงินหรือว่าทองนะคะ การลงทุนในความสัมพันธ์เนี่ยหมายความว่าคุณลงทุนให้ความรักกับเขา ลงทุนให้ความซื่อสัตย์กับเขา คุณลงทุนให้เวลากับเขา คุณลงทุนให้ความรักความใส่ใจกับเขา คุณลงทุนให้ความสุขกับเขานั่นเอง ซึ่งเขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องการที่จะมีความสุข แล้วเขาก็ลงทุนกับคุณเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ คนสองคนลงทุนในความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งทำให้ความรักเนี่ยไปรอดแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแฟนแล้วเนี่ยปล่อยปละละเลยนะคะ ไม่ให้เวลาแฟน ไม่ดูแลเอาใจใส่แฟนนะคะ หรือว่าไม่แบบว่ามีความสุขเวลาที่อยู่กับแฟน และนี่แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์จบลง ดังนั้นแล้ว ผู้ชายนะคะ เขาจะเห็นคุณค่ามากๆ แล้วก็มองผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากๆนะคะ แตกต่างจากผู้หญิงที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยแบบอ้างว่ายุ่ง อ้างว่าไม่มีเวลา แล้วก็ไม่ใส่ใจดูแลแฟน แล้วก็ไม่ทำให้แฟนมีความสุขแบบนี้ ผู้ชายมองว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่านั่นเองค่ะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่ภูมิใจและโชว์ว่ารักเขา ผู้ชายนะคะ ให้คุณค่ากับผู้หญิงแบบนี้มากๆเลย เพราะว่าการที่ผู้ชายเนี่ยรักใครสักคนก็อยากให้แฟนนะคะ โชว์ว่าเออเนี่ยคือแฟนของฉัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจที่ฉันมีแฟนคนนี้นั่นเอง และเธอเนี่ยจะมั่นใจเลยนะคะว่าเธอเนี่ยเลือกแฟนคนนี้ไม่ผิดเลย แล้วเธอไม่เสแสร้งแกล้งรักเป็นอันขาด แตกต่างนะคะ จากผู้หญิงที่แบบเสแสร้งแกล้งรัก แล้วก็ไม่ภูมิใจที่มีเขาเป็นแฟน ก็จะแบบว่าโชว์ในสื่อโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะว่าเฮ้ยฉันโสด ฉันว่างนะ ฉันยังโสดอยู่ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมีแฟนแล้วก็คือเสแสร้งแกล้งเป็นโสดนั่นเอง ดังนั้นแล้วผู้ชายจะให้คุณค่ากับผู้หญิงที่ภูมิใจที่มีเขาเป็นแฟนค่ะ ข้อ 4 ผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่หนึ่งสำหรับเธอ ไม่ว่าผู้ชายนะคะจะรู้สึกแบบนี้ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน การที่ใครสักคนเนี่ยเลือกคนคนหนึ่งมาเป็นแฟนมาเป็นคู่ชีวิตก็อยากจะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะ คุณเองก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้ว ผู้ชายจะให้คุณค่ามากๆกับผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงที่อาจจะโชว์รูปโปรไฟล์คู่กันกับเขา โพสต์ภาพ เขากับเธอเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ การที่เปิดเผยโชว์ว่าเขาเป็นที่หนึ่งฉันมีแฟนแล้วนะ นี่แหละที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยภูมิใจมากๆเลย และทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีคุณค่าจังเลย รักฉันจริงๆ แตกต่างนะคะจากผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะ แบบแอบซ่อนไม่กล้าลงรูปคู่ไม่กล้าลงรูปเขาในสื่อโซเชียลมีเดียเหมือนกับปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ผู้หญิงแบบนี้ ผู้ชายนะคะเขาก็มองว่าผู้หญิงแบบนี้ไร้ค่าเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 5 ผู้หญิงที่สม่ำเสมอใจดีแล้วก็เคารพเขาการที่เราจะมีแฟนสักคนนะคะ ผู้ชายเขาก็อยากได้ผู้หญิงที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายใจดี แล้วก็เคารพเขา respect เขาคุณเองก็เช่นเดียวกัน คุณอยากได้แฟนแบบนั้น ดังนั้นแล้ว เมื่อเราอยากได้แฟนแบบไหน เราจงเป็นแบบนั้นนะคะ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยเลือกผู้หญิงที่ใจดีกับเขามากๆ ผู้หญิงที่รักเขาสม่ำเสมอทำไงก็ทำแบบนั้นเคยจับมือเขาก็ทำผู้หญิงที่ให้เกียรติเขาไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากๆ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยนะคะ แต่คุณจะดูสวยที่สุดในสายตาเขานั่นเอง และนี่ก็คือ 5 ลักษณะนะคะของผู้หญิงที่ผู้ชายมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากที่สุด เป็นเพชรเลอค่าสำหรับเขามากที่สุดสาวๆ ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีตามข้อ 1 ถึงข้อ 5 ที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่า ถ้ามีนะคะก็แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าค่ะ และถ้าใครนะคะอยากปรึกษาส่วนตัวกับคุณนุชนะคะ ก็แอดไลน์แอดไปที่ @ครูนุชดี้นะคะ @krunuddy นะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่ที่นั่นค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ